นักบินน้อยจอมโฉบจ้ะเขาจะมาโฉบไก่ของเรา รักษาไก่เลยจ้ะ
ได้ ไป
ว้าว โอ้ยอุ้ยลงไปแล้ว
เธอจะไม่ได้ฉันเหรอ
เอาละอุ้ย
อุ้ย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 
โอ้ยนี่อีกแล้ว
เอา
อ้าวหมด
เอาทำหมดแล้ว
อ้าว
เอา
เฮ้ยกดได้กดได้ต่อกดได้ต่อเผื่อแกล้งเขา
โอ้ยฉันหลุดเอง โอ้ยเธอ
หาย
มีทำแบบนี้ไม่ถูก โกรธค่ะ
ไป
เธอร้ายมากเธอร้าย
ไก่ของเราโดนซีไปหมดจากกี่เขาเหลือไก่ 2ตัวเพราะฉะนั้นเขาคือ
เออ
ผู้ชนะจ้า
ผู้ชนะ มาต้องมาต่อ EP 2เพราะว่าอะไร
มีคนคอรหาว่าฉันโกง
คือเขาบอกว่าเครื่องเนี้ย
สีม่วง
สีเนี้ย
สีม่วงอ่ะมันตกยาก
อืม
พี่เอ็มก็เลยโชว์ความบริสุทธิ์ใจเปลี่ยนเลย จะได้รู้ว่าฝีมือหรือว่าเครื่อง
ว่าฝีมืออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไปกด
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
นั่นไงเห็นไหมฉันบอกแล้ว
เธอ
เอา
เอาเธอมาชกฉัน อ้าวฉันหลุดหมดแล้ว
กดสิแกล้งเขา แกล้งเขา
อุ้ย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 
อุ้ย
ออกมาสิ กด
อุ้ย
กด
เธอ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยเธอเขาฝีมืออะ
เห็นไหม
เออ
จริงๆเหลือ3อันนะคะหรือทุกคนตายไปหมดแล้วฉันยังครบอยู่แปลว่ายังไงคะมันคือฝีมือล้วนๆค่ะ
เออชัดอันนี้คือชัดเจน ชัดเจนว่า
อ่ะยอมยอมยอม
ฝีมือเขารักษาไก่ได้ดี
ใช่
เออ
ยอมละ
ไก่เขาไม่หมดแล้ว ให้เขา